เราคือบริษัทที่เต็มไปด้วยช่างฝีมือ นักออกแบบของเราผสานจิตวิญญาณของพวกเขาเข้ากับปรัชญาแนวคิดโคโดะ จิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหว แนวคิดโคโดะทำให้ยนตรกรรมดูมีชีวิต ก่อให้เกิดรูปทรงที่สง่างาม และดูเคลื่อนไหวตลอดเวลาแม้ขณะหยุดนิ่ง การสร้างสรรค์งานศิลปะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การสร้างงานศิลปะให้คงความงดงามและคุณภาพได้ดั่งเดิมนั้นยากยิ่งกว่า วิศวกรฝ่ายผลิตต้องเผชิญกับโจทย์ที่ท้าทายเพื่อการผลิตที่ยังคงไว้ซึ่งคุณภาพและความสวยงาม ในการผลิตที่มีการควบคุมคุณภาพอย่างเคร่งครัด วิศวกรฝ่ายผลิตของเราจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาเทคนิคและวัสดุใหม่ๆ ผนวกกับทักษะช่างศิลป์มาประยุกต์ใช้กับกระบวนการผลิต ทุกรายละเอียดมีความสำคัญ พวกเขาต้องศึกษาและพัฒนาหินขัดกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชิ้น เพื่อให้ได้หินขัดตามหลักแนวคิดโคโดะที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว หินขัดที่ช่างฝีมือของเราใช้ปั้นแม่พิมพ์โลหะ สะท้อนการออกแบบตามหลักแนวคิดโคโดะ ทักษะนี้เป็นสิ่งที่ต้องได้รับการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน หลังจากทุ่มเทฝึกฝนมากว่า ยี่สิบ ปี ก็สามารถพัฒนาจนกลายเป็นช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญได้ ซึ่งเราเรียกว่าทาคุมิ ผู้ที่สามารถขัดโลหะได้ละเอียดกว่าเส้นผมถึง ยี่สิบ เท่า จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการนำหลักแนวคิดโคโดะมาใช้ออกแบบสำหรับการผลิต จากแบบร่างที่อยู่บนกระดาษ สู่งานปั้นดิน งานโลหะ จนกระทั่งป้อนคำสั่งให้เครื่องจักรตัดและขัดมัน ดุจผลงานจากศิลปินที่รังสรรค์ผ่านสัมผัสของมือมนุษย์ ใช้มือมนุษย์เก็บรายละเอียดจนถึงขั้นตอนสุดท้าย และใช้สายตามนุษย์ตรวจสอบอีกครั้ง เรามีความภาคภูมิใจและเอาใจใส่ในทุกขั้นตอนการผลิต เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกภูมิใจในทุกวินาทีที่ได้เป็นเจ้าของ ศิลปะแห่งการผลิตโดย มาสด้า